อาจารย์เอตัวเอง สวัสดีหนึ่งปี Warzone Mobile วันนี้เรามาฉลองโดยการเล่น Ghost ครับ นี่ตัวมัดคอร์ดของ Warzone Mobile นี่โหไฟซะด้วยแฮ่แล้วอย่าลืมลองตั้งสุดดู มันยังเล่นได้อยู่ไหม แต่ก่อนเล่นผิวเลยนะ ตั้งสุดเนี่ย มาหนึ่งปีที่ผ่านมา มันยังเล่นได้เหมือนเดิมไหมมาลองดูครับตั้งตามนี้เลย ให้ให้หมด ให้ไปเลยครับ มาเดี๋ยวลองอัดนี่เกมแรกเลยเนี่ย เพราะว่าถ้าเล่นเกมต่อมามาเครื่องมันร้อนแน่นอน ไป เข้าไปเทกันเลย น้องทนเล่นโลมนานแล้วจ้ะพี่จ๋า อ้าว ไม่ได้เช็คชื่อโธ่นี่บังคับให้เล่นเลย มาไม่หวั่นอยู่แล้วอาสวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Warzone วันนี้หนึ่งปีที่ผ่านมาลอง iPhone สิบสาม Pro Max ตั้ง High ให้หมด เป็นยังไงไปดู อ้าวพี่มีหัวร้อนแล้วเหรอครับ เออ ไฟที่หัวมันหายไปไหนวะ มาลงไม้ เลย มาถึงแล้วครับผม เฮ้ย เสียงลงข้างๆเฮ้ยสองไม่ทัน ไปหาปืนก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แกเจอฉันแน่เพื่อน เฮ้ย กล่องแดง เฮ้ยถลายไปเลย เออ เอ เค สีทองซะด้วย ในสไนไปหาสะอัก <laughs> ไม่หาเอเดมจีน เออ นี่จะเข้า ไป ฉันพร้อมแล้ว เดี๋ยวก่อนนี่ ที่เกาะ ไปยิงข้างข้างๆไปดีกว่า หัวใจมันล่ำร้อง เฮ้ยหมดแล้ววะ อ่า ฮะเอ๊ะเอ๊ะ ฉันได้ยินเสียงปีนท่องั้นเหรอเพื่อน จะเอ๋ตัวเอง กล่องนี้ฉันขอละกันนะเพื่อน เฮ้ยมีคนโดดลงมาอีก เห็นได้ไง อันนี้เออโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้ยเฮ้ยคนนี่ว่า คนเหรอ ไม่ต้อง finish ให้มันจำ เอาเอากดเลยครับ เอาอีฟาดฟาดไป นี่ทำให้มันแค้น เดี๋ยวมันจะกลับมา หาฉันอีก นี่กลัวหาไม่เจอ เก็บบันตี้ไปเลย เฮ้ย หลังบ้านตรงนู้นยิงกันเว้ย ไปไป ไปแจ๊บเฮ้ย มาจากไหนเนี่ยอี เฮ้ย ตีลังกาควงไปเลย ฟิสิกส์ไหนวะเนี่ยขอโทษ มันเกินฟิสิกส์เลยนะเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย ไอ้ดีมันดีเด้เอาซีโฟวาง คนปะวะ นี่รางวัลของคนดี คนดีคนเดิม เอาไปไหนล่ะครับเมื่อกี้เก่งเลย ไปไหน มานี่ เข้าซอกรถไฟ เรียบร้อย ชื่ออะไรวะ นก เอ พี เจ อ่ะเฮ้ย ชื่อคนไทยเปล่าเนี่ย ไหนเมื่อกี้เห็นแวบ เห็นแวบอันนี้สะอักทองของฉัน ขอบใจมากนะเพื่อน อ้าว มาแล้ว เอาโอดพุ่งมาเลย ใช่เลยเนี่ย ต้องเป็นใครสักคนที่มาแขนฉัน นี่ ฉันรอแกอยู่เพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่า มาล้างแค้นเหรอเออมาล้างแค้นเหรอเอาไปไหนวะเฮ้ย ไอ้หนุ่มหลังคา นี่เดี๋ยว <laughs> กระเด็นตกไปเลย อ๋อไอ้นี่ไอ้อะไรเจอรี่ห้าหนึ่งหก ที่มันโดนฉันเหวี่ยงไง บอกแล้วมันแก่มันต้องกลับมา มีคนบนฟ้านี่ชิวๆอย่างนี้บอท ลงชิวๆอย่างนี้บอทใช่ไหมจ๊ะเพื่อน กระโดดชเวฟ ฮาดูไลเด็ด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  บัลบิงบัลบิงบุ้งบุ้งนี่เนี่ยบุ้ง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  จะบอทงี่เง่า เฮ้ยทำอะไรยิงกันไม่ชวนเลยนะเพื่อน เฮ้ยได้ไงได้ไง เฮ้ยหลบเก่ง โอ้ย โอ้โห เอ้ยเอ้ย โอ้โห ยิงหมดแม็กโดนไปห้าทีดีนะมันตาย ป่ะร่ำรวยแล้วไปหาซื้อไอ้ดอกใช้ดีกว่า เฮ้มาถึงแล้วครับ เวฟไป เฮ้ยตรงนู้นสามตัว โอ้โหยิงกันเพลินเลยป่ะไปให้รางวัลผู้ชนะกัน เดี๋ยวจะสไตล์ให้หมดเลย เฮ้ยไอ้นี่รอดนะ เป็นไงครับคนเก่งนี่รางวัลคนเก่งรับไปซะ <laughs> ลูกปืนคมๆ ปาเก็บให้หมดของ ปา จะซื้อไอ้ดอกใช้กันโหรวยไม่ไหว นี่ อ่ามาแล้ว ไอ้ดอกของฉัน พี่ครับซื้อไอ้ดอกเลยครับ ปิ้ว อามาแล้วไม่ต้องคอยนานตรงนี้นะครับตรงนี้ครับ นี่ ไอ้ loadout อันแรกเลยนี่แล้วเก็บปืนนี่ซีไอซี เนี่ยคุณดูเลย โอ้โห ภาพอย่างงามครับ high graphic เยี่ยมเลย สีมันสดจริงๆไง มันจึงจ้าซะเหลือเกิน นี่ลายซิ่งซะเลยไป ไปมีปืนซิ่งแล้วเราก็ต้องซิ่งรถไล่ล่อไล่ตำ เอาไปโอ้ยโอ้ยไปลอย อันแน่กำลังวิ่งเลยนะเพื่อนเอาโค้งเอ๊ะเลี้ยวซ้าย ขึ้นรถไหมเพื่อน เอาโอ้ยวิ่งไปดูรถเลยปะโท ไปทำการเปลี่ยนรถใหม่รถคันนั้นฉันเบื่อแล้ว ความจริงไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ <laughs> มาหาตึกแฝดที่เรารัก เฮ้ยมันมีไอหัวแดงอยู่ แกเช่าห้องอยู่ที่นี่เหรอข้างบนแน่เลย ฉันมาแล้ว เอาไหนล่ะไอหัวแดง อืมนี่เก็บของก่อน ไปข้างล่าง ใช่เหรอวะ เป็นได้ไง ที่ ไอไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยต้องอยู่ในนี้แหละ อืมไหนเนาะ แกทำฉันเสียเวลา มามอบตัวซะดีๆอ๋อเฮ้ยข้างบนนี่ไง <laughs> ถือธงมาเลยวัยรุ่นพัตบองอย่างนั้นเหรอเพื่อน บ๊ายบาย ป่ะสบายใจแล้วเดินทางต่อกันดีกว่า ไปลุยเลยยูฮู อ้าวหัวแดงอยู่นี่ ฉันเป็นนักล่าหัวแดงนะเพราะฉันเป็น Ghost Rider ยังไงล่ะ เป็น Ghost แล้วหัวมีไฟเป็นไรเดอร์เลยนั่นไง โอ้แกมาต้อนรับฉันเหรอ โอ้เป็นแค่ bot หรืออาจเป็น Most Wanted ป่ะลุยต่อ กลับรถกันเฮ้ย airdrop นี่ว่าไปไปเอา airdrop <laughs> ใกล้ๆเลย เอามาแล้วครับผมรอนานไหมครับ airdrop เฮ้ยทำไมมันซ้อนอย่างไงวะเนี่ยเอาเสียงเอ้ย <laughs> ทาง airdrop ทางนี้เพื่อน <laughs> มันยืนหมุนหมุนงงงๆ เฮ้ยเก็บก่อนนี่อันสองเลยครับเตรียมมาแล้ว เก็บปึ๊บนะนี่อันสอง โฮเกอร์ สีมันช่างสดใสจริงๆเลยเยี่ยมไปเลย High ultra เอ้ยอะไร high setting กราฟิก ปะขับรถหาคนยิงดีกว่าหัวใจมันล่ำลงเฮ้ยนั่นไงเหยื่อคมกระสุนรายแรกเคไม้ไปเลยดีดีดีเฮ้ย โอ้ย คันนี้มันเคไม้ยาก ไม่แน่ เอาไม่แตกอะเป็นปืนปิ้วปิ้วปิ้วเรียบร้อยนี่เหยื่อคมกระสุนรายแรกของฉัน ไป ไปหายิงคนต่อ อ้าวไอหัวเหลืองบิ๊กบันตีอยู่แถวนี้นี่เอง ฉันมาหาแกแล้วนะเพื่อน นี่ปีนหน้าต่างไปเลย ประตูเราไม่เข้าชเวฟเฮ้ยนั่นไงอันนี้ Wonder Woman นี่ซูมเข้าไปซูมเห็นหน้าชัดๆไปเลย เรียบร้อยเจ้าบอทงี่เง่า เฮ้ยมันต้องอยู่ข้างในตึกนี้แน่เลย บิ๊กบันตี้ ฉันมาหาแกละเพื่อน แกจะได้พ้นทุกข์พ้นโศกยังไงล่ะวะฮ่าฮ่า ไอเดี๋ยวตึกนี้แหละ เฮ้ยเสียงอยู่ข้างบนวะ นี่เติมยาชืบ เอาปีนเนี่ยครับพี่เอาอี เฮ้ย infinite เอากดไม่ติด โอ้ยเกือบแตก โอ้โหเออภาคนี้มันกด finish ยากนะ ภาคที่แล้วกดอย่างง่ายเลย ไปแค้นฉันใช่ไหม พาไปโดดร่มมาฉันจะรอแกตรงนี้แหละเพื่อน โอ้ยิงกันตรงนู้น เลิกยิงกันได้แล้วโอ้โหโอ้ ลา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 โอ้โหเรดาร์เปิดเห็นเพียบเลยนี่เอาเครื่องบินไปตรงนั้น ไหนเมื่อยิงไม่ถึงก็เอาเครื่องบินไปเลย อืม ยังไงดีเนี่ยโอ้โหสไลด์สไลด์ ลงไปเล่นล่างดีกว่าไหมเนี่ย ไปชวบอัพโชว์ตัวหนึ่งที Ghost Rider นี่ไงอย่างเท่ <laughs> ไป อ้าวแกมาแล้วเหรอฉันรอแกตั้งนานเฮ้ยไอ้นี่ไม่ใช่นี่ส่งนี้บอท ฉันก็รอแกอยู่นี่เมื่อไหร่จะมา รอไม่ไหวฉันไปแล้วนะ อาชืบ ให้ยิงข้างตึกโอ้โหลงมาพอดีเลยอาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋เอาไหนล่ะเอา อีตาถั่วด้วย เฮ้ยยังไง นี่เด้ นี่กระโดดชเวฟเก็บงานเรียบร้อยเจ้าบอดเพียงระเบิดอย่างนี้ เราเล่นซะใหญ่เลย อืมเฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้โหนี่แน่โอ้ แกทำฉันตกใจฉันเลยตำเข็มเลยเนี่ยปะท้อ เฮ้ยบิ๊กบันตี้อยู่ห้างโฮมโปรเว้ย นี่ไปทุบมัน เฮ้ยดูทรงน่าจะอันตรายเอาปืนยิงดีกว่า นี่ฉันรู้ว่าแกอยู่บนดาดฟ้าใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เทระยะเฮ้ยนั่นไง เทระยะพร้อม ยิง เฮ้ยนี่มันร้าย สเต็ปดีด้วยโอ้โหแล้วเดี๋ยวโคตรโบโคตรโบ๊ะบ้าเลยมีคนโดดล่ม อ่างั้นเอาไอ้ล่มนี้ก่อนแล้วกัน นี่เนี่ย ศพแรกเลยไอ้ลูกบอล อ๋อ อืมแกคิดว่าแกจะรอดอย่างนั้นแล้วเฮ้ยลงล่าง ฉันโดดได้เลยเพราะว่าฉันมี perk กระโดดสูง ฉันไม่กลัวหรอกความสูงนี่ตำเข็มไปนี่ เวฟแกมันล้อเล่นกับระบบนี่เด้หืมหืมล้อเล่นกับระบบอะปาดปาดขึ้นหลังคาเลย ตีเสา จะส่งแกขึ้นหลังคาซะหน่อย เฮ้ยเสียงในบ้าน เดี๋ยวโอ้โห ออกมาเองเลยเหรอเพื่อนนี่เด้ตกใจตำเข็ม นี่เดี๋ยวนี้ติดสายเข็มนะตำบ่อยเหลือเกินตำเข็มนะไม่ได้ตำอย่างอื่นชึบชึบชึบเฮ้ยเสียงสไลด์ข้างๆเอาวะ ในตึกนี่เหรอ เฮ้ยข้างบน เออมาดิ อ่านี่กระโดด ว่าไงครับลุงบอด <laughs> ลุงบอดนี่เนี่ยลุงบอด ไอ้ลุงบอดบ้านี่ นอนนั่งนอนคดคูเลยมานั่งอะไร เออปรับกราฟิกสูงสุดมันก็ดีภาพมันสวยดี แต่มันไม่ค่อยลื่นอ่ะเครื่องก็ร้อนด้วย ทำให้เครื่องทำงานหนัก นานๆทีทำได้อยู่ทำคอนเทนต์นี่เนี่ย เอามือของไปฟาด อีเดี๋ยวข้างหน้ายิงกันเฮ้ย <laughs> จะบอดไอ้แกซ่างั้นนะเออมันชื่ออะไรวะไอ้ตัวเนี้ย จำชื่อมันไม่ได้ ใครซื้อที่โคตรสวย <laughs> โอ้โหไม่สู้เว้ยอีโชนนะ อืม บอทมันเท่ ไปลุยต่อดีตำเข็มไปทีนึงชเวฟ นี่ยิงกันตรงนี้ไม่ใช่เหรอเอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไวกัน ไอ้นี่ไงนี่ไง ตรงนู้น มาแล้วฉันมาแล้วเอาไหนอะหลังกำแพงเดี๋ยวกันชเวจะเอตัวเองนี่เดซอนไป นี่อย่ามาห้าพี่ไอ้หนู พี่ของจริง ไอ้ตัวสุดท้ายแล้ว อ่าอยู่ไหนตัวท้าย นี่เดี๋ยวเอามือคองไปทุบมันนี่นี่ เดี๋ยวทุบให้ ออกมานี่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  นี่ ทำทำไมวะ มาแล้วสถานีดับเพลิงที่น่าสงสัยชึบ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  อยู่ไหนปะวะ ฮะ ไหนไอ้หนุ่มดับเพลิงอยู่ไหนเฮ้ยนี่ไงนี่เปิดประตูมาหาเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนถุงมือกันแวบนี่แกยังโดนทุบ ถุงมือของดีเนี่ยนี่เนี่ย <laughs> จะหมด <laughs> ขอพับไปเลย ก็ต้องขอตัวล่ำลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย